สำหรับการขับรถเดินทางไกลนะครับ สมควรที่จะดับเครื่องทันทีเลยหรือไม่นะครับ สำหรับการขับรถเดินทางไกลนะครับ สมควรที่จะดับเครื่องทันทีเลยหรือไม่นะครับ ในรถยนต์ Honda เรานะครับ ก็จะมีรถยนต์หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ธรรมดานะครับ ถ้าสำหรับเครื่องยนต์ธรรมดานะครับ เราสามารถขับรถไปจอดถึงที่หมายนะครับ เราสามารถดับเครื่องได้ทันทีนะครับ ส่วนรถยนต์ที่เป็นเทอร์โบนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ใช้เป็นเทอร์โบนะครับ รถเทอร์โบครับ การทำงานของรถตัวนี้ครับเขาจะมีตัว turbocharger นะครับ ช่วยในการอัดอากาศนะครับ ให้เป็นส่วนผสมของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เวลาที่เราจะจอดรถนะครับ ให้เราติดเครื่องนะครับในรอบเดินเบาไว้นะครับ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะครับ เพื่อให้ตัว turbocharger นะครับ มีอุณหภูมิที่ต่ำลงนะครับ เนื่องจากว่าการใช้งานหนักมาก่อนหน้านี้นะครับ จะทำให้ตัว turbocharger เกิดความร้อนนะครับ ถ้าเราดับเครื่องเลยจะทำให้ตัวแกนเทอร์โบหรือเทอร์โบเนี่ยสึกหรอได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือเสื่อมสภาพได้ง่ายนั่นเองนะครับสำหรับรถ อี เอช อี วี นะครับ ถ้าเราจะดับเครื่องนะครับ ให้ลูกค้าดูอย่างนี้ครับ ถ้าเราขับมาในโหมดที่เป็นโหมดไฟฟ้าอยู่นะครับ ให้เราสามารถดับเครื่องรถได้เลยนะครับ แต่ถ้าช่วงที่เราขับมาหยุดรถแล้วนะครับ เครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับ รอให้เครื่องยนต์เดินเบาแล้วให้เครื่องยนต์ดับไปนะครับ แล้วก็ดับเครื่องนะครับ จะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยในการใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่รับชมแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ รบกวนสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชมแล้วนะครับเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมนะครับ ก็รบกวนกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการ V Group V Care เราด้วยนะครับ